เฮ้ยเนาะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่ปางกับน้องณลินเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ กับชีวิตประจำวันลมหนาวมาแล้ว ตอนนี้ก็รอแต่หิมะตกอย่างเดียวค่ะ
สุดยอดของธรรมชาติค่ะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่บ่กี่ต้น
พาน้องหมาออกมาเดินรอน้องณลินเลิกเรียนมาค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันเนาะณลินไปโรงเรียนแม่บ้านก็อยู่บ้านกับน้องหมาเป็นอากาศอยากครึมๆยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะ อากาศอยากจะครึมๆรอณลินเลิกเรียนมาพาน้องหมาออกมาเดินเดี๋ยวแม่บ้านก็จะเข้าบ้านไปทำก๋วยเตี๋ยวกินอาหารเที่ยงค่ะต้มก๋วยเตี๋ยวง่ายๆกินค่ะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บางต้นก็บ่มีใบบางต้นก็ยังมีใบเหลืออยู่ค่ะ บรรยากาศครึ้มยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเข้าบ้าน โอเคโอเค let's go เข้าบ้านต้มก๋วยเตี๋ยวกินอาหารเที่ยงนางณลินเลิกเรียนมาแม่บ้านจะพาไป Stop and Shop ไปซื้อแตงมาตำค่ะ จะตำแตงอยากกินตำแตงมันเนี่ย อยากกินตำบักแตง โอ้ยดูดูค่ะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆแม่บ้านจะมาแต่งสวนตรงนั้นนะคะจะมาตัดดอกออกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รอหิมะตกค่ะ อากาศหนาวเย็นนะ Come on กุ๊กกี้เข้าบ้านลูก กุ๊กกี้ come on แม่จะไปต้มก๋วยเตี๋ยวไก่สดร้อนๆรอน้องณลิน หลังน้องณลินมาเดี๋ยวจะพาไป Stop and Shop นะคะ หาซื้อมักแตงมาตำป้าเข้าบ้านเข้าบ้านต้มก๋วยเตี๋ยวกับแม่บ้านสดร้อนๆก่อนค่ะ หิวอาหารเที่ยงนั่นนะเปิดประตูเข้ามาในบ้านแล้วก็เปิดตู้เย็นค่ะ เปิดตู้เย็นเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดู แม่บ้านจะต้มก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ แม่บ้านมีอ่าเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ขอตัวต้มอาหารเที่ยงก่อนค่ะ มาค่ะมาหนาวหนาวๆนอกบ้านสดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอาหารเที่ยงค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะต้มแบบง่ายๆค่ะ ของในตู้เย็นมีเท่าไรก็ใส่เท่านั้นค่ะ เอามาประยุกต์กินเพราะหายากนะคะ อาหารเที่ยงก๋วยเตี๋ยวไก่ร้อนๆเด้อค่ะเด้อเล่นไปเล่นมาก็เข้ามาในบ้านนั่งจ้องหน้าต่างรอพี่ณลินเลิกเรียนมาโอ้ยตายเลยโตนสาดเนาะเว้าแล้วมาแล้วที่นี่ ณลินเลิกเรียนมาเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีป่ะค่ะ แม่บ้านจะ พากันออกไป Stop and Shop หาซื้อมักแตงมาซั่น จะตำแตงหรือย่างเนื้อสเต็กเย็นนี้สงสัยจะย่างเนื้อสเต็กค่ะเพราะว่า อยากกินเนื้อสเต็กเพราะว่านว่า ปะตามแม่บ้านออกไป Stop and Shop กันเลยค่ะสงสัยพรุ่งนี้จะได้กินตำบักแตงค่ะเพราะว่าอยากกินย่างเนื้อสเต็กมันเนี่ย ย่างเนื้อสเต็กขนมปังมาซั่นโอ้ยเนาะฝรั่งก็ได้ ณลินไปอยู่ออฟฟิศกับพ่อ เสียง Honey, what are you doing?
Which one? Which person?
I don't know. แม่บ้านได้มาถึง Stop and Shop แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะขับรถมาห้านาทีค่ะเพราะว่า Stop and Shop อยู่ในเมืองอยู่ในหมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่ค่ะเมือง New Fairfield เนาะค่ะ เนี่ย Stop and Shop ส่วนมากก็พ่อบ้านจะมาเดินคนเดียวนะ Stop and Shop เนี่ยค่ะ ส่วนมากเราจะเดินด้วยกัน ก็ที่ Costco หรือ Stew Leonard's ประมาณเนี่ยค่ะที่เราจะเดินพร้อมหน้าพร้อมตานานๆทีถึงจะได้มาเดิน Stop and Shop พร้อมหน้าพร้อมตาประมาณเนี้ยค่ะ บรรยากาศในร้าน Stop and Shop ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ คล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ นี่ณลินได้อาหารกล่องมาสั่น เป็นอาหารประมาณเนี้ยค่ะ มันไหนแม่บ้านขี้เกียจกุกก็ เอาอาหารกล่องนะใส่ไมโครเวฟเอาค่ะแป๊บเดียว เป็นอาหารเที่ยงของประมาณค่ะ บางครั้งน้องณลินก็กินด้วยประมาณนี้ เดิน ได้ของใกล้จะครบแล้ว เขาจัดเป็นระเบียบน้องณลินจะเอาวาฟเฟิลอาหารเช้าเนาะค่ะ กินสลับสับเปลี่ยนกันค่ะ ก่อนไปโรงเรียนก็วาฟเฟิลมั่งไข่มั่ง เบเกนมั่งแล้วแต่อารมณ์เพิ่นค่ะ ก่อนขึ้นนอนเพิ่นก็จะออเดอร์ว่าพรุ่งนี้จะกินวาฟเฟิลนะมามีหรือเบเกนหรือไข่ดาวก็ว่ากันไปค่ะ ส่วนแม่บ้านอยากได้เนี่ยค่ะ อยากได้มัน แม่บ้านดูมันค่ะ เนี่ยค่ะ มันเนี่ยค่ะ มันสำปะหลังมันห้านาทีประมาณนี้แม่นบ่ค่ะ อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แม่บ้านจะเอามานึ่งกินหรือทำขนมหวานประมาณเนี่ย อ่า เอาถุงใหญ่หรือถุงน้อยดีว่าซั่น อ่า เอาถุงน้อยไปลองดูก่อน ออกจาก Stop and Shop มาฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย วิ่งแทบไม่ทันกลัวผมเปียก กลัวผมเปียก เพิ่งรีดผมมาค่ะ อาหารเย็นแบบเร่งด่วนค่ะ วันนี้ฝนตกริน ฝนตกริน นะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็นค่ะ แต่ว่าตะวันตกดินเร็วมากค่ะ แม่บ้านย่างสเต็กค่ะ อาหารเย็นแบบเร่งด่วนค่ะ นี่เลยค่ะ ใกล้จะได้แล้ว อืม น้องหมา ฝนตกริน ฝนตกรินแม่บ้านเก็บพวกเก้าอี้พวกโต๊ะออกลงใต้ดินแล้วนะคะ ห้องใต้ดินแล้วค่ะ เพราะว่าฝน แม่นฝนค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ ทะดา ได้แล้วค่ะ ได้แล้วเอาออกเลย ขนมปัง เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ อาหารเย็นขนมปังก็ได้ละแม่บ้านอุ่นเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟอาหารเย็นปิดเตาได้เลยค่ะ ปิดเตาแก๊สค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวสไลด์สเต็กแล้วก็สไลด์ขนมปังก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ